เรียนอาจารย์ที่เคารพค่ะ กลุ่มพวกเรานะคะมีสมาชิกทั้งหมด แปด คนค่ะ หนึ่ง นางสาวกันธมณีวาไทย สอง นางสาวกิติยาโพสี สาม นางสาวกุลธิดาแสนจินดา สี่ นางสาวจารุวรรณโคตรรักษา ห้า นางสาวจิรัชยาไพศาล หก นางสาวเจนจิราคุณวุฒิปรีชาชาญ เจ็ด นางนางสาวชนทิชาตกต้น และดิฉันนางสาวกิติยากรภาคสิริค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มพวกเราก็จะมาสรุปสาระสำคัญ จากการศึกษาดูงานณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีค่ะ โดยมีหัวข้อทั้งหมด สี่ หัวข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ บทบาทหน้าที่นักวิชาการสาธารณสุข หรือว่าทันตสาธารณสุขค่ะ ข้อสองค่ะ รพสตติดดาวค่ะ ข้อสามนะคะ ระบบ เจ เอช ซี และสี่นะคะ งานจัดซื้อจัดจ้างค่ะ สำหรับหัวข้อแรกนะคะ เป็นบทบาทหน้าที่นักวิชาการสาธารณสุข หรือว่าทันตสาธารณสุขค่ะ ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับรพสตนะคะ จะรับผิดชอบประชากรทั้งหมด สองหมื่นสามพัน คน เจ็ด หมู่บ้านนะคะ มีอสมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน รับผิดชอบนักเรียนในโรงเรียนประถมศึกษาในเขตรับผิดชอบทั้งหมด เก้า โรงเรียนค่ะ มีผู้สูงอายุ สี่พันหกร้อย คน ผู้ป่วยเรื้อรัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน และมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทั้งหมด สิบเก้า คนค่ะ
ค่ะ โดยภาระหน้าที่ของนักวิชาการสาธารณสุขหรือว่าทันตสาธารณสุขนะคะ ก็จะมีสามหน้าที่ด้วยกัน คือมีงานส่งเสริมป้องกันรักษาด้านสุขภาพช่องปากตามกลุ่มวัยค่ะ ได้แก่หญิงตั้งครรภ์ หญิงก่อนวัยเรียน เด็กวัยเรียน วัยทำงาน ผู้ป่วยเรื้อรัง แล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ โดยภาระหน้าที่ของนักวิชาการสาธารณสุขนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นงานเชิงรับ แล้วก็งานเชิงรุกค่ะ โดยงานเชิงรับนะคะ ก็จะมีให้บริการทันตกรรมที่รพสตค่ะ แล้วก็มีคลินิกเด็กดีในทุกวันที่ สิบ แล้วก็ ยี่สิบ ของทุกเดือนค่ะ ก็แล้วก็จะมีการตรวจสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยเรื้อรัง แล้วก็บริการทันตกรรมสำหรับหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ส่วนงานเชิงรุกนะคะ ก็จะมีงานทันตกรรมโรงเรียนประถมศึกษาในเขตที่รับผิดชอบค่ะ แล้วก็มีงานเยี่ยมบ้านร่วมกับทีมสหวิชาชีพ หรือว่าคลินิกหมอครอบครัวค่ะ แล้วก็จะมีการตรวจสุขภาพช่องปากของผู้สูงอายุ แล้วก็คัดกรองรอยโรคในช่องปากค่ะ การประยุกต์ใช้แล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ทำให้ทราบถึงบทบาทหน้าที่ของนักวิชาการสาธารณสุข หรือว่าทันตสาธารณสุข เพื่อนำไปวางแผนในการทำงานในอนาคตค่ะ สอง ทราบขอบเขตการทำงานว่าเรามีหน้าที่อะไรในรพสตบ้างค่ะ สาม สามารถทำงานร่วมกับทีมวิชาชีพอื่นได้ ไม่ใช่ทำเพียงแค่งานที่ตนรับผิดชอบเท่านั้นค่ะ สี่ วางแผนการปฏิบัติงานว่าควรทำอะไรก่อนหลังตามลำดับความสำคัญค่ะ
ค่ะสำหรับหัวข้อที่สองนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดาว โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติด บ้านสวนนะคะ ติดดาว ห้า ดาวค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์รพสตติดดาวดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาเครือข่ายสุขภาพระดับอำเภอ ให้เกิดการบริหารจัดการที่มีความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการจัดการปัญหาสุขภาพ ส่งผลให้ประชาชนนะคะ ได้รับบริการอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม มีสุขภาวะทางกาย จิต และสังคม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและเกิดความยั่งยืนค่ะ สอง เพื่อพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิให้ได้มาตรฐานตามเกณฑ์ และมีเครื่องมือในการกำกับและประกันคุณภาพของระบบต่างๆค่ะ สาม เพื่อพัฒนาคุณภาพบริการของโรงพยาบาลและหน่วยบริการปฐมภูมิ เพื่อตอบสนองความต้องการและความจำเป็นด้านสุขภาพของประชาชนค่ะ มาตรฐานรพสตติดดาวนะคะ ประกอบไปด้วย ห้า ดาว ห้า ดีนะคะ ซึ่งหมวดที่หนึ่ง บริหารดี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมวดที่สอง ประสานงานดี ภาคีมีส่วนร่วม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมวดที่สาม บุคลากรดี สิบเปอร์เซ็นต์ หมวดที่สี่ บริการดี สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมวดที่ห้า ประชาชนมีสุขภาพดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยแต่ละหมวดนะคะ ต้องรับคะแนนการประเมินมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ความคาดหวังต่อรพสตติดดาวนะคะ ที่ผ่านมาตรฐานใน ห้า ประเด็น หนึ่ง นะคะ ประชาชนได้รับบริการในสถานบริการ ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ทำให้หน่วยงานการบริการเพื่อประชาชนมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพค่ะ สอง ค่ะ ทำงานโดยอาศัยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริงค่ะ สาม บุคลากรให้บริการมีเพียงพอเหมาะสมมีศักยภาพ ในการ ให้บริการค่ะ สี่ นะคะ ประชาชนได้รับบริการที่ดีครอบคลุมทุกวัยนะคะ ทั้งในและนอกหน่วยบริการค่ะ ทั้งด้านการรักษา การส่งเสริม ป้องกัน ฟื้นฟู แล้วก็ควบคุมโรค และการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ ห้า ประชาชนมีสุขภาพที่ดี มีกลไกการสนับสนุนการเกิดการดูแลตนเองอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ หก ค่ะ ได้หน่วยบริการด้านสุขภาพที่ มีคุณภาพ มีระบบ ที่มีมาตรฐานมีทีมหมอครอบครัวที่เข้มแข็งค่ะ การประยุกต์ใช้และสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ หนึ่ง นำแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรที่ดีไปใช้ในอนาคตค่ะ สอง นำแนวทางการประเมินรพสตติดดาวไปใช้ในการทำงานในอนาคตค่ะ สาม ต้องมีการวางแผนการปฏิบัติงานที่ดีเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาที่ตามมาค่ะ
ค่ะ หัวข้อที่สามนะคะ เจ เอช ซี ค่ะ หรือว่า Java Health Center Information System ค่ะ โดยโปรแกรม เจ เอช ซี นะคะ เป็นโปรแกรมระบบงานของสถานีอนามัย และหน่วยบริการปฐมภูมิค่ะ โดยมีคุณสมบัติที่สามารถสามารถทำงานร่วมกันได้ดีกับระบบปฏิบัติการ Windows ค่ะ ค่ะ โดยมีระบบงานหลักทั้งหมด ห้า ระบบนะคะ โดย หนึ่ง ค่ะ ระบบข้อมูลพื้นฐาน เช่น ข้อมูลหมู่บ้าน วัด โรงเรียนประชากรค่ะ สอง ระบบข้อมูลการให้บริการ เป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับงานรักษาพยาบาลส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค แล้วก็ฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยทั้งหมดค่ะ สาม ระบบข้อมูลตรวจสอบค่ะ ประมวลผลแล้วก็สำรองข้อมูลค่ะ สี่ ระบบข้อมูลรายงานและสอบถามข้อมูลค่ะ ห้า เป็นระบบข้อมูล ระบบคลังยาแล้วก็เวชภัณฑ์ค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็เป็นรูปภาพแสดงหน้าระบบงานหลักทั้งห้าระบบนะคะ
ค่ะสำหรับข้อมูลพื้นฐานนะคะ ข้อมูลพื้นฐานนะคะ ก็จะมีข้อมูลหมู่บ้านค่ะ ข้อมูลแต่ละบ้านนะคะ แล้วก็ข้อมูลประชากรค่ะ ทะเบียนผู้ป่วยโรคต่างๆค่ะ แล้วก็บันทึกนักเรียน รายการต่างๆนะคะ แล้วก็การให้บริการต่างๆค่ะ ค่ะเอ่อการจัดเก็บข้อมูลนะคะ ที่เก็บใน สี่สิบสาม แฟ้มนะคะ ก็เพื่อที่จะให้ข้อมูลนะคะ มีคุณภาพถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนค่ะ แล้วก็นำมาใช้ในการวางแผนการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ด้านสุขภาพนะคะ แล้วก็จะมีระบบแอดมินค่ะ ที่สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ แล้วก็มีระบบของผู้ผู้เข้าบริการค่ะ อย่างเช่น ข้อมูลสิทธิการรักษาการวินิจฉัยโรคของแพทย์ แล้วก็การรับยาค่ะ ต่อไปนะคะก็คือประวัติผู้ป่วยค่ะ สามารถแก้ไขได้ค่ะ ค่ะ สิ่งที่ได้จากการศึกษาดูงานเกี่ยวกับโปรแกรม เจ เอช ซิส ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสวนนะคะ คือหนึ่งนะคะ ได้รู้จักโปรแกรม เจ เอช ซิส ที่เจ้าหน้าที่ใช้งานใช้ในการทำงานค่ะ สองนะคะ รู้ถึงประโยชน์และความสำคัญของโปรแกรม เจ เอช ซิส ค่ะ อย่างเช่น ข้อมูลพื้นฐานผู้ป่วย สิทธิการรักษาของผู้ป่วยค่ะ สามนะคะ ได้เรียนรู้วิธีใช้งานโปรแกรมค่ะ อย่างเช่น การกรอกข้อมูลพื้นฐานต่างๆ การจ่ายยา การนัดหมายผู้ป่วย แล้วก็การแก้ไขข้อมูลค่ะ สี่นะคะ ข้อมูลที่กรอกในโปรแกรมเนี่ย เอ่อ จะเป็น จะบันทึกในข้อมูลกลางนะคะ แล้วก็แต่ละโรงพยาบาล หรือ หรือรพสตอื่นๆนะคะ ก็สามารถ เอ่อ สามารถดูข้อมูลได้ค่ะ ห้านะคะ ข้อมูลนะคะ สามารถอัปโหลด อัปโหลดลงใน เอช ดี ซี ได้ค่ะ หกนะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิการรักษาของผู้ป่วยได้ค่ะ เจ็ดนะคะ คนที่จะเข้าไปแก้ไขข้อมูลนะคะ จะต้องเป็นแอดมินเท่านั้นค่ะ แปดนะคะ ใช้สำหรับการบันทึกจัดเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ เอ่อ ข้อมูลก็จะได้ จะได้ครบถ้วนนะคะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วค่ะ
ค่ะสี่นะคะ งานจัดซื้อจัดจ้างค่ะ เป็นกระบวนการที่ได้มาซึ่งของหรือบริการที่ต้องการใช้งานในหน่วยงานนั้นๆนะคะ โดยจะต้องมีการรองรับด้วยแผนงานทั้งหมดค่ะ ยกเว้นในกรณีฉุกเฉินค่ะ ส่วนเงินบำรุงที่ทางรพสตได้นะคะ ก็จะนำไปใช้เกี่ยวกับ ผู้ป่วยเท่านั้นค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ งานจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยจะใช้มาตรการของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ ค่ะ มาดูกระบวนการของการจัดซื้อจัดจ้างกันนะคะ กระบวนการคือเริ่มด้วยการวางแผนค่ะ โดยจะต้องมีการวางแผน ขึ้นมาก่อนในแต่ละครั้งที่จะ ทำงานนะคะ โดยงบประมาณเนี่ยจะขึ้นอยู่ต่อตาม เอ่อ ไตรมาสนั้นๆนะคะ โดยถ้าเกิดสมมติเราวางแผนเสร็จแล้วไม่มีราคากลางนะคะ เราต้องทำการสืบราคากลางสืบราคาก่อนค่ะ หลังจากที่วางแผนเสร็จ ก็ทำการสืบราคาโดยจะต้องเริ่มทำการสืบราคาอย่างน้อยสามล้านนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ของที่มีคุณภาพราคาถูกแล้วก็คุ้มค่าที่สุดค่ะ แล้วก็อย่าลืมหลังทำการประกวดราคาเสร็จต้องประกาศผู้ที่ชนะการประกวดราคาด้วยนะคะ สาม ทำเอกสารหลังจากที่ทำการสืบราคาเสร็จ เราก็จะทำการทำเอกสารเพื่อขออนุมัติการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ สี่ ร่างสัญญาหลังจากที่เราได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ เราจะทำการร่างสัญญาแล้วก็เรียกผู้ที่ชนะการประกวดราคามาเซ็นสัญญาค่ะ ห้านะคะ ขั้นดำเนินงาน หลังจากที่เราเซ็นสัญญากับเจ้าของกิจการหรือเจ้าของสินค้าแล้วนะคะ แล้วทางนั้นก็จะดำเนินการตามที่เราได้ทำการได้ทำสัญญากันไว้ค่ะ หกนะคะ ส่งมอบงานค่ะ หลังจากที่งานเสร็จนะคะ เขาก็จะทำการส่งมอบงานให้กับเราค่ะ เจ็ดค่ะ ตรวจตรวจรับพัสดุ ฝ่ายงานพัสดุนะคะ จะมีหน้าที่ในการรับพัสดุจากเจ้าของกิจการค่ะ โดยพัสดุที่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จะทำการตรวจสอบสามคนค่ะ พัสดุที่ไม่เกินสาม หนึ่งหมื่น บาท จะทำการตรวจสอบหนึ่งคนค่ะ โดยต้องโดยผู้ที่รับผิดชอบการตรวจสอบที่ได้มา จากการที่ ภาคส่วนกลางนะคะ เป็นผู้เลือกมาจะต้องทำการตรวจสอบด้วยตนเองค่ะ เพราะถ้ามีหากมีอะไรเกิดขึ้น ผู้ที่เป็นผู้ตรวจจะต้องรับผิดชอบทั้งหมดค่ะ แปดนะคะ เป็นการชำระเงินค่ะ หลังจากตรวจสอบพัสดุเสร็จแล้วว่าได้ครบตามที่เราต้องการนะคะ ทางหน่วยพัสดุก็จะทำการชำระเงินค่ะ เก้า บริหารพัสดุ หลังจากที่ จ่ายเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วก็จะเข้านำไปเข้ากระบวนการบริหารพัสดุค่ะ นี่เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่ต้องลงนามในเอกสารอนุมัติจัดซื้อจัดจ้างนะคะ จะต้องลงนามตามนี้ค่ะ หนึ่ง คือเจ้าหน้าที่พัสดุค่ะ สอง หัวหน้าพัสดุหรือว่าผอรพสตค่ะ สาม นะคะ สสอค่ะ ค่ะสำหรับหลักในการตรวจรับพัสดุนะคะ จะต้องคุ้มค่าโปร่งใสค่ะ มีประสิทธิภาพประสิทธิผลค่ะ ตรวจสอบได้ห้ามเกินราคาที่ระบุไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็จะใช้ผู้ตรวจสอบ สาม คนค่ะ ถ้าไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็จะใช้ หนึ่ง คนตรวจสอบค่ะ สำหรับการประยุกต์ใช้หรือว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ หนึ่ง นำความรู้ที่ได้ไปใช้ตรวจสอบเช็คสต็อกของที่ใช้ลงคลินิกค่ะ สอง ทราบถึงกระบวนการในการได้มาซึ่งวัสดุต่างๆค่ะ ที่ใช้ในงานทันตกรรมค่ะ สาม นะคะ ทราบถึงลำดับขั้นในการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ เผื่อว่าต้องทำงานด้านนี้ค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ